ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาเนาะค่ะ อยู่ท่าเรือ ก่อน ท่าเรือก่อนชัย
เชิญนะเด้อค่ะอาจารย์แจ็ค
ค่ะ
ฝ่าลูก
เวอร์ เวอร์ผิดค่ะท่าเรือฝ่าลงนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งขอนโตตะเคียนใหญ่เนาะค่ะพี่น้องให้โชคมาแล้วแอดได้ยินข่าวว่าสองงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ได้ได้เปิดเนาะค่ะย่าตะเคียนเนาะค่ะให้พามแจกเป็นคนมาเปิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฟังจากอาจารย์แจ็คเราสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้อง
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเล
สวัสดี ค่ะ
ยผู้ติดตามนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีแฟนเพจนะครับอ่าช่องคุณพรพารวยเนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วก็ช่องอ่า
สุพารวยค่ะ
คุณสุพารวย
ค่ะก็
อ่าวันนี้อาจารย์จะพากัลยาณมิตรญาติธรรมอ่าทำพิธีอ่าแก้บนผูกผ้าเจ็ดสีอ่าแล้วก็ถวายเครื่องบวงสรวงอ่าถวายเครื่องสักการะบูชา
ค่ะ
เนื่องจากอ่ากัลยาณมิตรเนาะคุณพ่อสนคนถูกเลขได้โชคงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
รวมๆกันแล้วทั้งหมดท่าเรือได้สามแสนกว่าบาท
สาธุ
อ่างวดที่จะถึงนี้ก็จะเอา เจ็ดหลักเนาะจะเอาหลักล้านทีนี้
ค่ะสา ค่ะสาธุ
ลำดับพิธีการต่อไปก็ขอเรียนเชิญแฟนเพจทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนมาเอาโชคเอาทรัพย์ด้วยกันเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ตอนเช้าจะมีรำถวายรำแก้บน
อืม
นางรำก็ได้โชคได้ทรัพย์
นางรำนางรำก็ได้โชคด้วย
อ่า
อ๋อค่ะ
ไป สถานที่แห่งนี้นะครับอาจารย์ขอแนะนำก่อนว่าเป็นท่าเรือเปิดใหม่
ค่ะ
ชื่อว่าท่าเรือฟ้ารุ่ง
ค่ะ
นะครับผม ท่าเรือฟ้ารุ่งนี่ เปิดใหม่มาได้สามวัน
ค่ะ
ก็ได้โชคเลยอ่าก็ได้โชคงวดแรกเลย
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ครั้งที่สองอ่าเชิญอ่าเปิดท่าเรือคือเจิมป้ายเจิมอะไรท่าเรือเสร็จก็ถูกสามแสนกว่าบาท
ค่ะ ค่ะสาธุ
อ่าทั้งท่าเรือก็แล้วก็งวดงวดที่จะถึงเนี้ยก็วันที่หนึ่งนะครับเป็นงวดที่สามเนี่ยก็เลยจะอ่าเรียนเชิญทุกท่านถ้าใครแวะไปแวะมาอ่าแถวบึงโขงหลงกาปูอือลือก็เรียนเชิญมากราบแม่ตะเคียนนะครับแม่มีแม่ตะเคียนเงินมีแม่ตะเคียนทอง
ค่ะ ค่ะสา
นะครับผมที่อยู่ณท่าเรือฟ้ารุ่งแห่งนี้ใครอยากได้โชค
ค่ะ อืม
อ่าจากเจ้าปู่อือลือด้วยเจ้าแม่ตะเคียนด้วยก็เรียนเชิญนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะพาทำพิธีเนาะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเรียนเชิญ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
ญาติธรรมทุกท่านนะครับ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
จับด้วยกัน
จับน้องกันนะคะ เอฟ ซี เด้อสิได้สามตัวตรงๆคือเพิ่น
ให้ได้สามตัวตรงๆน้ำกันเด้อบัดนี้
สามตัวตรงๆ
ลำดับพิธีกรรมพิธีการต่อไปนะครับ ในลำดับพิธีการต่อไปอาอาจารย์นะครับพามแจ็คนะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์พากัลยาณมิตรญาติธรรมของเรานะครับ เข้าสู่พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์คือการถวายของแก้บนสักการะบูชาต่อเจ้าแม่ตะเคียนเงินเจ้าแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องที่อยู่ณท่าเรือฟ้ารุ่งนี้นะครับให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจและตั้งนะโมสามจบพร้อมกันดังๆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ในลำดับพิธีการต่อไปให้ท่านทั้งหลายเอ่ยวาจากล่าววจีตามกับผมเสียงดังนิดหนึ่งนะครับอาสาธุ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควาโห ติโลกนาถัง รัตนไตยังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย จะขอโอกาส อาราธนา เทพเทวดา อารักษ์ทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
มี เจ้าแม่ตะเคียนเงิน
เจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียน
สองพี่น้อง
สองพี่น้อง
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
ที่มีฤทธิ์
ที่มีฤทธิ์
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ท่าเรือฟ้ารุ่ง
ท่าเรือฟ้ารุ่ง
แห่งนี้
แห่งนี้
จึงขออาราธนา
จึงขออาราธนา
อัญเชิญ
อัญเชิญ
เสด็จมา
เสด็จมา
รับเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
ที่ลูกหลาน
ที่ลูกหลาน
นำมาสักการะบูชา
นำมาสักการะบูชา
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
มีผ้าแพร
มีผ้าแพร
เจ็ดสีเจ็ดศอก
เจ็ดสีเจ็ดศอก
บายสีอันเป็นมงคล
บายสีอันเป็นมงคล
และเครื่องบูชานานาชนิด
และเครื่องบูชานานาชนิด
น้อมนำมาถวาย
น้อมนำมาถวาย
สักการะบูชา
สักการะบูชา
รุกขเทวา
รุกขเทวา
รุกขเทวี
รุกขเทวี
ฤกษเทวา
พฤกษเทวา
พฤกษเทวี
พฤกษเทวี
อากาศเทวา
อากาศเทวา
อากาศเทวี
อากาศ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระยานาคราช
พระยานาค
ขอได้โปรดเสด็จมา
ขอได้โปรดเสด็จมา
รับรู้รับทราบ
รับรู้รับทราบ
และเสด็จมา
และเสด็จ
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดดวงเศรษฐี
เปิดดวงเศรษฐี
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดความโชคดี
เปิดความโชคดี
ให้กับท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ให้กับเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
และกัลยาณมิตร
และกัลยาณมิตร
ญาติธรรม
ญาติธรรม
ที่รับชม
ที่รับชม
อยู่ทางบ้านก็ดี
อยู่ทางบ้าน
ให้ได้โชคได้ทรัพย์
ให้ได้โชค
ให้ได้เงินได้ทอง
ให้ได้เงินได้
ให้ได้สามตัวตรงตรง
ให้ได้สามตัว
สองตัวตรงตรง
สองตัวตรง
และหกตัวตรงตรง
และหกตัวตรง
งวดประจำวันที่
งวดประจำวันที่
หนึ่งมิถุนายน
หนึ่งมิถุนายน
สองห้าหกห้านี้
สองห้าหกห้านี้
ให้มีโชคก้อนใหญ่
ให้มีโชคก้อนใหญ่
มีทรัพย์ก้อนโต
มีทรัพย์ก้อนโต
ถูกหวยรวยทรัพย์
ถูกหวยรวยทรัพย์
มั่งมีมั่งคั่ง
มั่งมีมั่งคั่ง
มั่นคงรุ่งเรือง
มั่นคงรุ่งเรือง
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
สาธุ สา
สาธุ
สา
สาธุ
พระพุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกรอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธังบังเกิดพระธรรมังบังเกิดพระสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสตายิสหัสเนโตเทวินโททิพพจักขุงวิโสทายินะเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะเปิดฟ้าโมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญสมุทรคงคาทาเปิดป่าหิมพานต์ยะเปิดกรอบจักรวาลสามโลกโลกานะเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสพระคาวาพระพุทธเจ้าสั่งมาให้เปิดหูแก้วตาทิพย์เปิดดวงแก้วธรรมญาณเปิดแก้วสารพัดนึกให้กับท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเปิดให้ได้โชคได้ลาภเปิดให้ได้อำนาจวาสนาบารมีเปิดให้เป็นเศรษฐีเปิดให้เป็นมหาเศรษฐี เปิดให้ดวงดีมีโชคโภคทรัพย์นับร้อยร้อยล้าน
พี่ของพี่ใหม่ พี่ชายหนูนี่แหละ
เปิดอายตนะทั้งหกเปิดรูปขันธ์ทั้งห้าเปิดธาตุทั้งสี่เปิดอินทรีย์ทวารอาการสามสิบสองเปิดรูปเปิดนามเปิดทานศีลภาวนา
แล้วทีนี้ แม่กับพี่สาวของแม่น่ะ นั่นแหละนั่งหลัง แล้วให้พี่บีมน่ะนั่งตักพี่ พี่พี่ชาย
เปิดครูบาอาจารย์ผู้มีคุณเปิดบุญกุศลอันมากนักเปิดทรัพย์สมบัติอันมากมายมหาศาล
นั่งตักแฟน อืมแล้วก็ สั่งนั่นแหละ แล้วก็
เปิดสารพัดการแก้วแหวนและเงินทองเปิดข้าวของและเครื่องใช้เปิดได้เปิดดีเปิดมีเปิดงามเปิดธุรกิจการงานการค้าและการขายเปิดให้ได้โชคได้ลาภเปิดให้ได้อำนาจวาสนาบารมีเปิดให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญเปิดหนุนดวงชะตาราศีของเจ้าภาพไม่ให้ตกต่ำเปิดให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานเปิดให้สำเร็จทุกประการนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
น้องนั่งตักอีกทีนึง ข้างหน้าอัดสี่อัดห้า อัดไป ส่วนหนูอ่ะ นั่งอัดตักอะไรสบาย ตอนขากลับ หนูนั่งหลังคนเดียวโคตร แต่โชคดีนะมี มี พอแวะปั๊มแม่นอนข้างนอกกับน้อง แล้วก็ ตังอยู่ข้างใน อ๋อ แม่บอกว่า ไปอยู่ข้างในเป็นเพื่อนพ่อห้ามหลับหูพ่อนะ
สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุ
เรียบร้อย
อิทังพลังเอตัสสมิง
ไปแล้ว
รัตนตยสมิงสัมปสาทะเนเจตโสขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตผลบันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใสการคิดไว้ขอให้ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสมหวังดังตั้งใจ
ใบมอน
อุปสรรคและโพยภัยไม่แผ่วพานให้ทรัพย์สินเงินทองมากองเถิดลาภยศเกิดสมดังจิตอธิษฐานการคิดไว้ให้สมหวังดังปณิธานทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและครอบครัว
ใบมอนนี่
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านก็ดีที่ได้เดินทางมาท่าเรือฟ้ารุ่งก็ดีเมื่อเดินทางกลับไปแล้วให้ร่ำรวยให้รุ่งโรจน์ให้รุ่งเรืองให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีกิจการงานธุรกิจการค้าให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมีโชคโภคทรัพย์นับแสนแสนล้านทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายดีซื้อง่ายขายคล่องถูกหวยรวยทรัพย์กันทั่วหน้าเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือใช่
มานี่ก่อน ดูที่ทำผมให้
โย
โย
ใช่
ใช่โยใช
โย ใช่
่
โย
โย
สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
อ้าวลำดับพิธีการต่อไปเราจะให้คุณพ่อสนนะครับผู้ที่ได้โชคได้ทรัพย์อ่ากับเจ้าปู่กับเจ้า
ขอวนก่อน
ดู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 
ย่า
ขอวนผ้าสามรอบ
ดูเฉย
อ่าเดี๋ยวเราจะอ่าให้คุณพ่อสนพานำวนผ้าเนาะถือบนผ้าอ่าเวียนขวานะครับ
เอาว่างไปต่อ เอาไปวางไว้เทิง
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราถือไปด้วยก็ได้
ถือเลยค่ะ
เออถือไปด้วยเราจะเวียนอ่ารอบอ่าเจ้าแม่ตะเคียนเงินเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับสามรอบอ่าวนน้ำพุ่นวนน้ำพุ่น
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไปทางที่
ว่าทางไหน ไป
โอ้พ่อแม่ทางนี้ทางนี้
โอ้ยหางโอ้ย
ก็ว่าอยู่
เออเอานี่เด้อนี่เด้ออ้าวเดี๋ยวผมจะสวดชยันโตนะครับอ่าเริ่มนะ
เออ ฮะ ฮะ
ชา ยันโตโพธิยาโมเรสกายานังนันเอว
ไปคุณได้บอกว่า
ตาโนเอวังตาวังมิจโย โอ เหจยโตจยมังคเลปลา ทิตาปันลังเกสีสีปะเทวิโปคะเลปิสีกีสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังโสมังคลังโสปาภาตังโสโหติตังโสโมโหโต ยาโสเยทังพระมจาริโสปานากินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปาทักขินา ปาทักขินานิกาตวา นาราพันตติ ปาทักขิ เน รวยรวยรวย
รวย รวย รว
สาธุ
ย สาธุ
วางใบสีเลยครับอ่าขึ้นขณะนี้นะครับคุณพ่อสนจะได้วางใบสีนะครับเพื่อเปิดโชคเปิดดวงให้กับญาติธรรมทุกท่านนะครับคุณพ่อสนได้โชคงวดที่ผ่านมาสองแสนกว่าบาทนะครับนี่แหละคนดวงเฮงคนดวงดีจะได้เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับท่านเจ้าภาพและกัลยาณมิตรเด้อฝากด้วยท่าเรือนะครับเปิดใหม่ท่าเรือฟ้ารุ่งนะครับใครมาก็มาขอพรแม่ตะเคียนเพื่อขอโชคได้แล้วก็ใครมาก็ลงเรือไปกราบปู่อือลืออ่าเกาะดอนโพได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีไห
อืม
ไหกับลูกปิงปองอ่าไว้ให้กับอ่ากัลยาณมิตรอ่าผู้ที่มาหาเจ้าแม่ตะเคียนเงินเจ้าแม่ตะเคียนทองจะได้ล้วง
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าเอาโชคเอาทรัพย์เนาะเผื่อได้โชคได้ทรัพย์กลับไปทุกคนเนาะ
จ้า
ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณพ่อสนกำลัง เชิญทางนี้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อสนกำลังจุดธูปจุดเทียนนะครับบอกกล่าวแม่ตะเคียนนะครับว่าวันนี้ลูกหลานนะครับ พร้อมใจกันมา ทำพิธีกรรม นะครับผมขอโชคขอทรัพย์ กับเจ้าแม่ตะเคียนในครั้งนี้ก็ให้กัลยาณมิตรญาติธรรมนะครับไม่ได้โชคได้ทรัพย์กลับไปทุกคนเด้อให้เฮงให้ปังได้
สาธ
ให้ร่ำให้รวยุได้
ค่ะสาธุสาธุ
อ่า แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
อ่าผู้ใดอยากได้โชคได้ทรัพย์ก็มา อ่าขอพรเพิ่นเบิงอ่าลังหาดวงเฮาสมพงษ์เฮาก็สิได้สองแสนสามแสนคือเพิ่นได้
เนาะ แม่ เนาะ
ค่ะ
เอองวดที่ผ่านมานี่ก็ปัง
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้ก็ให้ปังอีก
ค่ะอิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเอาตัว แม่นเอาตัวเลขมงคลอ่ามาให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเฮา
สู่ก้อนเราได้
ฮะ
ทั้งนี้ถูกก่อนแล้ว
ทั้งนี้ถูกก่อนแล้วว่าสั้นได้แล้วมีตัวเลขในใจแล้ว
ถูกก่อน อ่า
เออ
ตัวเดียวที่ให้เบิ่งอะไร
จ้าจ้าโอ้แบ่งปันแบ่งปันค่ะ
เออ อ่ามักตัวใดก็จังสี่อ่าบอกพ่อแม่พี่น้องเฮาถ่ายคลิป
ค่ะ
เนาะอ่าเพื่อได้โชคได้เงินได้คำน้ำกัน ปักเสื้อใบสีก็ได้เด้อพ่อเด้ออ่าเสียบเส้นให้ส่องใบสีนั่นน่ะเออหั่นน่ะ อ่าโอเค อ่าตั้งเที่ยงเที่ยงบ่นี่ จุดอีกในดอกนึงนั่น
ติดหมดแล้วครับ
อ่ะ ให้ได้อีกเด้อแม่เอ้ยงวดนี้สิได้ใส่สุดสบายเงินสบายทองได้บ่นี่
อืม
ย่ำยาบยาบผู้ไหน
อืม
เพราะเป็นผ้าเจ็ดสีซื่อๆได้ เอาต้นไม้อันนี้ก็ขึ้นเป็นคู่แล้วก็พอดี
อืม
อ่ะก็มีสององค์เอื้อกับน้องไง
โอ
อื้
เดี๋ยวเบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อพอมีพี่น้องสังเกต
ม
น้องอยู่น้ำ
อืม
เออต้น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 หว่าเนาะนี่เนาะแม่นบ่
น้องอยู่น้ำ
บ่แม่นเด้
ต้นหยังนี่
ต้นว่าน้ำ
ว่าว่านะ
คที่ต้นเป็น
อันนี้ก็ว่าคือกัน
ว่าคือกัน
ว่าติ
ต้นว่า
โอ้
ต้นหว่าหรือต้นเบน
ตอน
มามากับว่า
ว่าว่าซั่นว่าเอา
คือบ่มัดโคนที่
ว่าว่า
มันสิบ่
ต้นหวักว่าคู่เนาะพี่น้องเนาะอัน
ว่าอ้อมเลย
อืม
แปลกประหลาดอยู่อันนี้ก็ได้
อ้อมนี่เลย
อืม
ขึ้นคู่กัน
น้ำล้าน
อืม
ก็ดีแห้ง
ว่าอ้อมนี่นะอ้อมต่อแล้วเนี่ยอ้อมโคนเลยเพราะว่าเขาผูกกิ่งเดียว
อ้อมพ้นกับสอดซะนี่ นี่โอ้โหผูกซะนี่
นี่นี่โคนนั่นเครื่องหนีมาเลยอันนั้นลากลากมัน
โอ้
อืม
เออเอา
อืม
เออเอาอันอ้อมหมดแล้วได้มานี่ไงถือทุกผู้ทุกคนไหนมานี่
โอ้ทุกคนนี้เหมือนกันมัดกิ่งเดียวเนาะ
อืม โอ้เลยถือพูดเลยถือ
ได้ถือผู้เดียว
เดียว
เออผู้ผู้เดียวก็ได้ก้อนใหญ่ไปเลย
เป็นคนมัด
อืม
ได้อยู่ผู้
เออ
อืม
ผู้ลูกผู้หลานก็ห้อยแขน
อืม
เอาก็หอยเขียนก็ได้น้ำอยู่
ไปนำหั่นละ แต่ว่ามันก็รวมๆกันแล้วก็ได้สามแสนกว่าบาท
ค่ะโอ้ก็ดีดี
สามแสนกว่าบาท
ของเพิ่นก็ได้สองแสนสองแสนห้า
โอ้
วันนี้ของพี่ของน้องที่มาอยู่นำกันสี่คนกับเพิ่มเข้าไปก็
ผู้มัดกิ่งเดียวได้ห้า
โอ้
เป็นสามแสน
สิบบาท
เออ
พอดี
ผู้มัดกิ่งเดียวได้
ได้ห้าสิบบาท
ดีเด้
อ้าว
มาเอาก็ได้
อืมอืม อืม
เอาบัดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเออ เอาที่ป่วยดอกไม้มาเอาให้พูนมีดวงก็มูนี่ล่ะไปเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เพิ่นได้บัดนี้
อืม
เอาเด้อบัดนี้เมตะเคียนก็ได้เมตะเคียนเงินตะเคียนทองโปรดภัยลูกหลานเด้อให้ได้โชคได้ทรัพย์ให้หงเฮืองเหลืองเหลื่อมเจริญรุ่งเรืองเบิดท่าเรือก็ได้ผู้มากราบมาไหว้ผู้สักการะผู้ซ่าก็ได้เอ่อลูกเพิงลูกเทียนญาติธรรมก็ได้ร่ำรวยเด้อบ้านนี้อาชา
ได้รางวัลที่หนึ่งเสียให้
ยันโต โพธิยาโมเรสกายานังนันนิวัตโน เอวังตาวังมิจโย อิจยโตจยมังคะเลอปราชิตาปันลังเกสีสีปันนาวิโปคะเลอภิสิเก สัพพะพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนักตังโสมังคลังโสปะพะตังโสโหติตังโสโมโหโตจัสโสเยตังพระมจาริชัยโย
โย
ชัยโย
โย
อ้าว
รวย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 
รวยเฮงปังปังเด้อให้ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนในบ้านนี่มาพ่อแม่พี่น้องมาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งกันน่ะเพิ่นว่าจังไดเพิ่นจังไดเออสองแสนสามแสนปานนั้นไผสิมีดวงคือเพิ่น เอาสัมภาษณ์เบิ่ง
ส่วนตัวเลขนั่นอ่าตอนแรกขอเทศสมาธิสื่อสารกับแม่ย่าบ่อยากให้เอาแป้งเป็นรูปมันจะว่าชัดขอสื่อสารกับอ่าแม่ย่าตะเคียนเฮาก่อน
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่อยจะบอกกับคุณพรพารวย
โอ้
คุณสุพารวย
ค่ะสุภารวยพรชาแนลน้ำจะได้จ้ะ
คุณพรชาแนลน้ำ
ค่ะ
ไอ้หงเฮืองเหลืองเหลื่อมไปน้ำกันเอาเป็นจังไดเว้าสู่พี่น้องสู่น้องเพิ่นฟังว่างวดที่แล้วเฮาไปหยังคือได้เอาเว้าเบิ่ง
เว้าแล้วครับ
เว้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเว้าแล้ว
คักอยู่ตัวนี้ชัดชัยไปเลยออกแล้ว
เนื่องจากก็เลยให้ตัวแทนเพิ่นเว้าไอ้เป็นคุณแม่คุณแม่แปล
ค่ะคุณแม่เว้าสู่ฟังอะนะ
เฮาเฮาเฮามีข้อจำกัด
ค่ะ
มีข้อจำกัดที่เขาจะนำเสนอ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีข้อจำกัด
ค่ะ
เขาก็สามารถจะจะเป็นนำเสนอผ่านอ่าช่อง YouTube
ค่ะ
ได้คือก็เลยให้ตัวแทนแม่เรา
ได้ได้ตัวเลขก็ดีใจแล้วค่ะคุณพ่อค่ะ
ได้ตัวเลขก็ดีใจนะเอาอีกเฮง
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่นคุณพรจะอยู่อยู่
ค่ะแม่นอยู่ค่ะอยู่อยู่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปกระซิบคุณพรมื้อนั้นที่เฮ็ดบวงสรวงเสร็จแล้ว
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเฮาได้หยัง
ค่ะค่ะ
บอกให้ให้พรแจ้งกับพี่น้องเฮาที่รับชม
ค่ะได้ได้ค่ะ
พรชาแนล
ค่ะ
สุสุขพรเนาะ
ค่ะสุพารวยพรพารวยพรชาแนลค่ะ
พรพารวยพรชาแนลนะครับติดตามได้นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ
ขนาดก้อนเมฆยังเป็นพญานาคอยู่นี่
กับกับบ่เพื่อยังดอกกับเพื่อ
เป็นสี
ให้พ่อปู่หรือเฮาที่อยู่บึงหลวงเฮากับแม่ย่าตะเคียนทองที่อยู่ท่าเรือฟ้าลุงเฮานี่ได้แผ่บารมีให้พวกเฮาอยู่ไกลๆบ่สามารถ
ค่ะ
ถ้าสำเร็จแล้วก็ค่อยมาไหว้เพิ่นก็ได้
ค่ะค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ปู่กับมาเนาะ
มาแล้วอ้าว เจนางเขากำลังอธิษฐานขอพรไหนบ้านนี้
รับแม่ย่านางก็ได้เลขพร้อมมานี่ก็ได้เลขพร้อม
ค่ะ
รับขวัญแม่ย่านางเอาเรือมาใหม่
ค่ะ
บอกให้ยืนซื่อๆผมก็ไม่ได้เลยประเทศนี้
แป้งเพิ่นมีอยู่ตัวไอ้นางอันนั่นแหละ บอกว่าอันอันแป้งเพิ่นนั่นแหละแป้งธรรมชาติเพิ่น
อืม
ไอ้นางให้เบิ่งด้วยไอ้ไอ้
อุ้ยใบมอน
น้าพรซูมกล้องเข้าไป เชื่อเชื่อเพิ่นทางบ้านเพิ่นเห็น
รูปไหม รูปตอนตะเคียน
เลขสอง
เลขสอง
อ๋อพี่น้องเห็น
ตรงนี้ชัดชัดไหม
โอ้ที่นี่แน่สองก็หาแล้วเนาะ
ผมเห็นสุดก้อนกับไอ้หนึ่งสองกับคนละ
คนคิงลูกเลยอ่ะคนคิงลูกคนคิงลูก
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตัวนึงเลขหนึ่ง
นี่ไงจ้าเนี่ยเนี่ยเลขห้านี่ค่ะเลขห้าเลยค่ะนี่ค่ะ
แต่ที่นี่เลขหางประทัดกับหนึ่งหนึ่งสอง
อืมงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
บนค่ะ
อืม
นี่เด้งวดที่แล้ว
พอแล้วเด้อลูกหลาน
เลขหางประทัดเปิดท่าเรือ
อืมอืมเลขหางประทัดเปิดท่าเรือ
ครับ
ลูกหลาน
งวดที่แล้วแม่นบ่ค่ะ
งวดที่แล้ว
โอ้หางประทัด
ดูยังไงก็เห็นเป็นเลขห้า
โอ้ ก็ย้อนได้หลายกันเนาะค่ะเนาะค่ะอ๋อค่ะ นี่เปิดเปิดท่าเรือ อันนี้ของเก่าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เลขห้าเนี่ย
เปิดท่าเรือ
งวดที่ผ่านมา
อ๋อ
ตัวบนนี่สองหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสอง
อืมเดี๋ยวส่องกล้องสินั่นน้ำลายกล่องเนาะฝากอืม
เห็นบ่
ทางนี้น้ำด้วยค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจับเอาเด้อ
จ้ะจ้ะ
มันสองหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสอง
อืมสองหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสองเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วก็ย้อนเพิ่นได้หลายกันทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ประทัดตอนเปิดท่าเรือเด้อค่ะนี่